สวัสดีค่ะ 2C Craft Corner นะคะวิดีโอนี้มาต่อกันที่สัญลักษณ์เพิ่มเติมนะคะ หลังจากวิดีโอที่แล้วนะคะได้ รู้นะคะเกี่ยวกับตัวย่อกันไปบ้างแล้วนะคะ มาต่อกันเลย เริ่มจากตัว x นะคะ ตัว x นั้นก็คือ Single Crochet นั่นเองค่ะ ก็คือควักธรรมดาหรือว่าคอทอนะคะ เริ่มกันที่แทงเข็มลงไปใน โซ่ที่2นะคะ ให้เลือกตัว โซ่นะ มี2เส้นแบบนี้นะคะ แล้วก็พัน ดึงขึ้นนะคะ เกี่ยวไหมลอดไปเลยนะคะ อันนี้ก็คือการทำ X นั่นเองค่ะ ตัว V คือการเพิ่มนะคะ หรือว่า increase นั่นเองนะคะ ก็จะเป็น inc นะคะ ก็เป็นการควักธรรมดาลงใน ตัวฐานโซ่เดียวนะคะ2ครั้งนะคะ อย่างเช่น หลักแรกนะคะ จะทำเป็น x ลงไปก่อนนะคะนะ เป็นตัวอย่างนะคะ ก็ นะ แทงลงไปแล้วพันนะคะ เกี่ยวไหมดึงลอดนะ ตัวต่อไปนะคะจะเป็นการถัก V นะคะ ซึ่งก็คือการทำ single crochet หรือว่า x ลงไป2ครั้งในหลักเดียวนะคะ ก็จะได้เป็น V นะคะ นะตัวนี้นะคะก็ทำลงไปในที่เดิมอีก1ครั้งนะคะ นี่นะคะ อันนี้จะได้เป็น V นะ นี่นะคะ ตัว V นะคะ โอเค ต่อไปนะคะ ก็คือตัว C ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็น slip stitch นะคะ หรือว่าภาษาอังกฤษ จะเขียน SL หรือว่า SL และ ST นะคะ ก็จะเป็นการเลื่อนห่วงหรือว่าลอหอในศัพท์ย่อของไทยนั่นเองนะคะ ก็จะทำได้ดังต่อไปนี้นะคะ อย่างเช่นเราจะเริ่มงานเป็นวงกลมนะคะ จากตัวโซ่นี้นะคะ ก็จะแทงเข็มนะคะ ไปที่โซ่สุดท้ายและก็พันไหมขึ้นมานะคะ ดึงลอดห่วงทั้งสองเลย Decrease จะเป็นการลดหลักนะคะ หรือ ในภาษาไทยนะคะ ก็จะเขียนว่าคอทอรวบนะคะ โดยการควักนะคะ ธรรมดา2หลักแล้วค่อยรวบห่วงค่ะ อันนี้จะขอทำดับเบิลโครเชต์เป็นตัวอย่างนะคะ จะถักลงที่โซ่ที่4ค่ะ ไปจนหมดโซ่เลยนะคะ โอเค เราก็ได้ขึ้นแถวใหม่มาแล้วนะคะ ทีนี้เราจะทำการลดห่วงนะคะ ทำ double โครเชต์ในหลักแรกค้างไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ทำ double โครเชต์ในหลักถัดไป จนเหลือ3ห่วงที่เข็มค่ะ และเกี่ยวไหมดึงลอด3ห่วงเลยนะคะ ในหลักถัดไปก็จะถัก double โครเชต์ตามปกติค่ะ จากที่มีอยู่5หลักนะคะ 1 2 3 4 5 ตอนที่รวบแล้วนะคะ ก็จะเหลืออยู่ทั้งหมดนะคะ 4หลักนะคะ 1 2 3 4 นะคะ นี่ก็เป็นศัพท์ที่ใช้บ่อยในการถักโครเชต์ค่ะ แล้วอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งรับแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆของ 2C Craft Corner นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ